สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อ เห็นผักแบบนี้ยายจ๋าเฮ็ดหยังน้อ ลวกผักกาดขาวบวบ กินกับน้ำพริกปลาร้าจ้า น้ำพริกหรือว่าแจ่วเนาะค่ะ บ้านยายจ๋าจะเรียกแจ่ว ถ้ามีน้ำคลุกคลิกแบบนี้ เราจะทำน้ำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ยายจ๋าทำน้ำคลุกคลิกให้มีตุ้ยขึ้นมาและมีเนื้อเยอะๆนะเพื่อนๆ แต่เราไม่ได้ทำแบบแห้งนะคะ เราทำแบบมีน้ำคลุกคลิกนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่อง แล้วแต่ตามความชอบตามความถนัดใส่ปลาร้าเยอะใส่ปลาร้าน้อยหรือว่าเอากลางๆนะคะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อยายจ๋าทำแจ่วค่ะ แจ่วปลาร้าแจ่วปลานะคะเพื่อนๆวันนี้ยายจ๋ามีเมนู อร่อยอร่อยเมนูบ้านๆนะคะยายจ๋าต้องขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ทำโชว์ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ไม่ได้กินให้ดูนะคะเพื่อนๆเนื่องจาก เวลายายจ๋าบ่เพียงพอนะคะ เวลาไม่เพียงพอนะคะ อันนี้ก็ ยายจ๋าก็ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ต้มซดนะคะ กินกันนะคะ วันนี้มีเมนูแจ่วปลาร้า ปลาร้าปลาป่นเนาะค่ะเพื่อนๆแล้วแต่หลายๆพื้นที่ที่จะเรียกกัน เราลดสัดส่วนได้นะคะ เอาตามความชอบเอาตามความพอใจแซ่บๆนำกันนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมแวะมากินข้าวกับยายจ๋าเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะโอ้ยมาเด้อมาเด้อ แซ่บอย่าบอกไผรสชาติกลางๆเพราะว่ากินกับแม่ย่านะคะเพื่อนๆเราก็ลดตามสัดส่วนตามความชอบ ผักก็มาเป็นสวนนะคะ ลวกเรียบร้อยค่ะแซ่บๆกับยายจ๋ากับพ่อบ้านนะคะ